เอ้า Girly Berry อะ
<laughs>
안 녕하 세 요 จองซิสสวัสดีจ้า
안녕 하세 요 จองซิสวัสดีจ้า ก็เช่นเคยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนชุดใดๆ
ใช่ เพราะว่าพวกเราถ่ายวันละประมาณ 18 ล้านคลิป
18 ล้านคลิป วันนี้เรามา react วงบอยแบนด์
วันนี้เราจะมาดู ที่ชื่อว่า Seventeen แต่มีกี่คน
SEVENTEEN อุ้ยตาย
13 คน
13 คน 13 คน แต่ว่าชื่อวง 17 วันนี้กลับมาในเพลง
ใช่ Rock with you ร็อกกับคุณเนี่ย
หินกับเธอ <laughs> ร็อกกับเธอ ใดๆ คือพี่หน่องดู teaser หรือดูคอนเซปต์อะไรมาก่อนบ้างปะ
ไม่ได้ดูอะไรเลย
เชิด ก็คืออันนี้ก็จะเป็น fresh eye มากๆ ก็คือดูครั้งแรกเลย
ใช่ เห็นแค่รองเท้าบูทหนึ่งคู่ตอนนี้
ใช่ และการนั่งอยู่บนสัญญาณไฟจราจร
yes โอ้ยแต่นี้ดูตัวสีแดงเขามีหัวใจด้วยนะ
เออ โอ้ my god ตาดีตาไวเก่ง
อืม งั้นเรามาดูกันเลยไหม
ดูเลยดีกว่ากับเพลง Rock with You กับ SEVENTEEN ไป
จาก Seventeen
3 2 1บอกสีลิปสติกมาเลยว่าใช้อะไร
3 2 1
เพราะจะซื้อตาม
อุ้ยวันนี้ปากกูซีดปะวะ อุ้ยสวยมากหน้าสวยมาก
อุ้ย สวยมา ก สวยมาก แบบนะ
หน้าที่แบบกูใฝ่ฝันอะ
ดนตรีดี เอ้ย setting เมื่อกี้อุ๊ยใครอ่ะ
อุ้ยมินกยูมินกยู
หล่อมาก
คนนี้เคยมาถ่ายละครที่เมืองไทยด้วยนะ
เออ setting นี้สวยมาก
อุ้ยคนนี้นะ
ทรง look นี้ดี เพลงที่แล้วผมทองใช่ไหม
เออ
เพลงนี้ look นี้ดีมาก
เธอยังจำได้เนาะเธอเก่งจังเลยโอ
อืม
้
<laughs>
<laughs> กระเทยอะเหรอ
หนูอะ
อุ้ยเต้นแตกอยู่นะ
แตก โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อุ้ย เราพร้อมกันมาก
แต่ SEVENTEEN เก่งเรื่อง performance อยู่แล้วปะใช่ไหม
ใช่ใช่ เหมือนออกมาจากแบบโรงงานเดียวกัน
เออ Dance Machine Baby hold on โอ้โอ
โอ้
้
อะไรรัวขนาดนั้นอ่ะ
Art Direction ดีจังชอบชอบชอบแอนิเมชันหล่อจริง
คนนี้หล่อจังเลยอ่ะ
หน้าที่ใฝ่ฝัน
ไม่ฉันต้องได้คนผมบลอนด์เท่านั้น
เออ มันเลิศโอ้ย setting ดีมากเลยอ่ะ
จริง
ใดๆอ่ะ สีปากสวยทุกคน พูดมาฉันลิปอะไร
เออเออเออสีปากสวยจริง
เออ
ชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ
ใช่
อุ้ย หน้าเหมือนดงวุกเลยอ่ะคนนี้
หล่อมากคนนี้ใครนะ
คนนี้คือคนที่ชอบไม่ใช่หรอที่เธอชอบรอบที่แล้วปะไม่รู้ไม่ใช่
โนฮิ ใช่ปะใช่ปะ
I wanna
stage ดีวะเหมือนอู้
อู้ จริตเธอเลยอ่ะ
<laughs>
การหมุนตัวแบบอย่างนั้นอ่ะอุ้ยคนนี้น่าสวยมากเลยอ่ะน้องน้องที่เคยไว้ผมยาวอ่ะ
เออ สวยจริง สวยจริง โอ้ เห็นแล้วอยากไปช้อปปิ้งอ่ะไม่ได้ <laughs> อยากซื้อเสื้อผ้าอยากแต่งตัว
หนูว่าไปช้อปปิ้งเขา
ลุคเนี้ยดีมากเลยนะ
โอ้
ถึงได้ขึ้น thumbnail ไง
จริง รอโดดไปเลย
เมื่อกี้ก็ดี ไอ้เจ้า biker ไอ้เจ้ามอไซค์ โอ้
หล่อมาก
หล่อมาก
อุ้ยเป็น center ตอนจบแล้วนะ
เลิศเอาปิดไฟใส่ทำไมคะ ลอง
Rock with you
ชื่อ
จบแล้วกับไอ้เต้าทั้ง13
ไอ้เต้าทั้ง13คือต้องบอกเลยว่า คืออย่างแรกเลยที่ชมทุกครั้งเวลาดู SEVENTEEN คือเรื่องความพร้อมของ performance อย่างที่เธอบอกก็เขามีความเป็น
จริง
dance machine กันหนักมาก
เหมือนผลิตออกมาจากโรงงานเดียวกัน
ใช่เต้นอะไรเดียวกัน เพะจังหวะเดียวกัน เพะ
เอ้า Girly Berry อะ
ฮะ รักนะแต่ไม่แสดงออก
ไม่ใช่ ผมเพิ่งรีไปเมื่อเช้า
บอกว่า เพิ่งเห็นเมื่อเช้าเหมือนกันแล้วฉันก็ไปดูฉันตลกมากที่แบบท่าเดียวกันแต่ไม่มีใครเต้นเหมือนกันนะไม่มีใครเต้นพร้อมกันเลย
แซวกลับมาที่เซเว่น
จะต้องแปะคลิปนะที่แบบฉันนั่งงง setting ก็แบบไปเต้นหน้ากระดูกไดโนเสาร์อะ
รักนะแต่ไม่แสดงออก ไม่ให้รู้หรอกแอบรู้สึกในใจ ฝืนทำในสิ่งที่ยากจริงๆสวนทางหัวใจ
ไม่ในเนื้อเรื่องเขาว่าผู้ชายพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์
ทำไม อ๋อก็เลยต้องไปเต้นหน้ากระดูกไดโนเสา
เออนิดนึง
ร์ นะแต่ไม่แสดง
กลับมา
ก็เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องชมจริงๆกับ SEVENTEEN แล้วเอาจริงๆรอบเนี้ยคือต้องบอกว่าสไตลิสต์เลือกสไตล์บางอย่างให้น้องๆดีมาก
เออจริงแล้วว่ารอบเนี้ยแบบทุกคนดูดี
ไม่มีใครแบบเอียง
เออรอบที่แล้วยังไม่ได้รู้สึกชมทุกคนขนาดเนี้ย
ใช่ รอบนี้คือโผล่
ไอ้ Ready to Love อ่ะ
มาแล้วก็แบบอู้ เออ
อืมจริงจริง
แต่งตัวดี
ส่วนเรื่องเพลงอ่ะไม่ติดเลยรู้สึกว่าเพลงเป็นเพลงที่เข้าใจง่ายฟังถึงง่ายไม่ได้มีแบบ element ที่รู้สึกว่ากระดากหู
เออ มันไม่ overwhelm มันไม่
สำหรับเรา
overwhelm คืออันนี้เป็นจุดที่นึกออกเหมือนกันว่า
อืมอืมอืม
ปกติเวลาดูบอยแบนด์อ่ะ มันก็จะมีความแบบดนตรีแบบสะดุ้งตกใจแรงๆต่างๆนึกออกปะ
อ่าอ่าอ่าแบบเออ
เออ ระเบิดหู แต่จะบอกว่า
<laughs>
SEVENTEEN อ่ะ เท่าที่ฟังมาไม่กี่เพลงรู้สึกว่าเขาจะมีความเป็น easy listening
อืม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 
มีความเป็นเพลงป๊อปเกาหลีสมัยก่อนที่ฟังง่ายๆ อย่างที่บอกอะอย่างตอนดูเพลงที่แล้วเรายังบอกเลยว่า มันมีกลิ่นของบอยแบนด์สมัยก่อนวง Boyfriend อย่างเงี้ย
อืมอืม
เพลงยุคนั้นอะเพลงยุคตอนแบบ2000ต้นๆน่ะ
อืม
นึกออกปะเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบสบายหูเป็นสไตล์ที่ดี อืม
เพลงนี้ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เรา love จาก SEVENTEEN เหมือนกัน
ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่ love ก็คือลิปสติกสีอะไรยี่ห้ออะไรต้องพูด
กูละเครียด
จริง
วันเนี้ยคือไม่สามารถพูดชื่อแต่ละคนได้ เพราะว่ากลัวว่าไม่ถูกต้องวันนี้ไม่มีน้องอาร์มไง
เออไม่มีน้องอาม
ปกติน้องอาร์มจะไกด์บอกว่าคนนี้ชื่ออันนี้คนนี้ชื่ออันนี้อะไรเงี้ย
ใช่นางสารานุกรม
จริง
ใช่ ก็ sorry ที่เราจำ member ได้ไม่หมดแต่ว่ามีคนที่แบบเห็นและจำได้หลายคนมากๆ เนาะ
สำหรับ SEVENTEEN ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้
ประมาณนี้ใช่ ก็สำหรับใครที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก เช่นเคยอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ สามารถแวะไปดูคลิปวิดีโออื่นๆของช่องจองซิสได้ด้วยเช่นกันจ้า ก็
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
จ้า อันยอง
อันยอง